สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ถั่วแระกวาดพื้นงานศพ ถั่วแระ เชิญยิ้มไม่ถือตัว กวาดพื้นงานศพ เมียตลกดัง ตู่ตาหวานน้ำตาซึม ต้องบอกว่าทำเอาตื้นตันใจ เมื่ออดีตนายกสมาคมตลกอย่างถั่วแระ เชิญยิ้ม ไม่ถือตัว กวาดพื้นงานศพเมียตลกดัง ตู่ตาหวาน จนโซเชียลน้ำตาซึม เป็นอีกคนที่หลายคนอาจพอได้ยินชื่อมาบ้าง สำหรับตลกดัง ตู่ตาหวานเชิญยิ้ม ที่ต้องเจอมรสุมหนัก ชีวิตไร้งานสามปี หนำซ้ำเมียป่วยหนัก โรคร้ายมะเร็งสมอง โดยงานนี้ทางด้านตู่ตาหวานเชิญยิ้ม ก็ได้อัปเดตชีวิตปัจจุบัน หลังเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีเวทีแสดงนานถึง สาม ปี ภรรยาคู่ชีวิตก็มาป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง และมะเร็งสมอง อีกทั้งเป็นตรงจุดที่หมอผ่าตัดไม่ได้ ถ้าผ่าตัดนั่นก็หมายถึงชีวิตทันที ได้แต่รอปาฏิหาริย์ เพื่อจะนำไปรักษาหมอแผนโบราณดู แต่ก็ขาดเครื่องปัจจัย และก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจเมื่อสุดยื้อเมียตลกดังภรรยาตู่ตาหวาน หลังป่วยโรคร้าย ล่าสุดเสียชีวิตแล้ว โดยตู่ตาหวานได้โพสต์ระบุข้อความว่า เธอคือนางฟ้าของฉันนะ ไปอยู่บนสวรรค์ เป็นนางฟ้านะ เพราะเธอชอบสวดมนต์ตั้งแต่เป็นสาว เธอไม่เคยทำบาปเลย เธอซื่อสัตย์ต่อครอบครัวมาตลอดชีวิต ฉันทำตามเธอบอกนะ ไม่โพสต์ภาพสีขาวดำ เธอชอบสีสวย กราบเรียนเชิญผู้สูงเกียรติที่เคารพ ถ้าหากท่านไม่ติดภาระสำคัญ หรือถ้าว่างจริงๆ จากเวลาอันมีค่าของทุกๆท่าน เชิญรดน้ำ นางสาวปู สามินีชูใจ แล้วสวดเลยวันแรก ศาลาใหญ่ติดเมรุ ที่วัดใหม่ ประดิษฐารามติดกับโรงพยาบาลนครชัยศรี กราบขออภัยที่มิอาจสามารถมาเชิญด้วยตัวเองได้ครับ กราบขอบพระคุณที่ทุกท่านเมตตาตู่ตาหวาน สามี กตัญญูต่อภรรยาที่แสนดีที่สุดครับ ต้องบอกว่าทำเอาตื้นตันใจเมื่ออดีตนายกสมาคมตลกอย่าง ถั่วแระ เชิญยิ้ม ไม่ถือตัว กวาดพื้นงานศพเมียตลกดังตู่ตาหวาน จนโซเชียลน้ำตาซึม โดยงานนี้ถั่วแระ เชิญยิ้ม ก็ได้โพสต์ระบุข้อความน่าประทับใจว่า สวดพระอภิธรรมวันแรกให้นางฟ้าแห่งดวงใจฉัน ไม่นึกไม่ฝันว่า หัวหน้าคณะฉัน มาช่วยกวาดพื้นให้เธอนะ เธอต้องไปแบบภูมิใจนะ ถั่วแระ เชิญยิ้ม กวาดพื้นบริการให้แล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ